It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะ ประจำเดือน December สองพันยี่สิบ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักของเพื่อนๆชาวราศีกันย์เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะโดยในวันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสอง section ด้วยกันค่ะ ใน section แรกนะคะ จะเป็นในส่วนของคนโสดค่ะ และ section ที่สองจะเป็นในส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ รักอันไหนชอบอันไหนเลือกไปฟังได้เลย หรือจะฟังทางคลิปวิดีโอก็ I do appreciate a lot มากเลยนะคะนะเอาละค่ะก่อนจะไปเริ่มต้นกันนะคะ อยากจะบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชนะคะ การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคนโสดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ So the first one เลยนะคะ is King of Wands นะคะ Ten of Coins The Sun Eight of Coins นะคะ Four of Chalices and Six of Swords นะคะ ด้วยทั้งหมด หก ใบนี้นะคะทำให้ควีนรู้สึกว่าพลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะรับโอกาสจากจักรวาลหรือเปล่านะคะควีนมองว่าชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ หรือคนที่สนใจคุณที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาอาจจะเป็นหนุ่มราศีธาตุดินนะคะ หรือเป็นหนุ่มราศีธาตุไฟที่จะเข้ามาค่ะ แต่เหมือนกับว่าจิตของคุณนะคะ อาจจะไปโฟกัสที่เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของความสำเร็จนะคะ wealth money health health เนี่ยคือเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอืมคุณอาจจะไปโฟกัสที่เรื่องเหล่านั้นมากกว่านะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเหมือนอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรัก แต่เชื่อเถอะค่ะว่าในจังหวะที่คุณไม่ได้คิดเรื่องของความรักเนี่ย ความรักจะวิ่งเข้ามากระโดดเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัวนะคะ คิวปิดกำลังจะยิงศรรักนะให้คุณกับใครคนหนึ่งที่เข้ามา ซึ่งคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนในที่ทำงานของคุณ คนที่ทำงานในตำแหน่งระดับสูงนะคะ เป็น วี พี หรือว่าเป็นเจ้านาย เป็น manager เป็นคนที่มีผิวคล้ำกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่มีหุ่นเซ็กซี่ดูดีนะคะ ผมสีน้ำตาล ตาสีน้ำตาล อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ของคุณ และคนคนนี้เนี่ยอาจจะชอบโทนสีร้อนแรง สีแดง สีส้ม สีน้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ การเจอกันนะคะอาจจะเจอกันผ่านการทำงาน การไปเที่ยวหรือว่าการเดินในริมแม่น้ำนะ คุณเดินริมแม่น้ำโขงคุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้ หรือว่าคุณอาจจะเดินแบบริมแม่น้ำฮันส์นะคะ คุณอาจจะได้เจอหนุ่มโคเรียคนนึง โอปป้าอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ควีนรู้สึกได้เนี่ย ควีนยังรู้สึกถึงว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคน overseas คืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็เป็นได้นะ เออ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติที่เข้ามาค่ะ อีกมุมหนึ่งที่ควีนรู้สึกได้คือครอบครัวจะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ และบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณอยากได้เขาหรือเปล่า คือถ้าคุณอยากได้เขาเนี่ยก็สามารถที่จะแบบสานต่อกันไปได้นะคะนะ เอ่อ แต่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ อาจจะยังมีความแบบเซ็งๆในเรื่องของ เรื่องของความรักอยู่ หมายถึงว่าเหมือนฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ ไอตอนที่ฉันอยากได้ความรักนะไม่เคยจะมา แต่ตอนที่ฉันไม่อยากจะได้เรื่องความรักเนี่ยขยันกันมาจัง และแน่นอนค่ะว่า คุณน่ะ จะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ในช่วงจังหวะที่คุณไม่ได้อยากจะได้เจอมัน แต่คุณได้เจอ คุณได้เจอค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่โชคชะตาฟ้าลิขิตจัดสรรค่ะ ขอให้คุณนะคะ เลิกงอนจักรวาล แล้วก็อย่าไปเซ็งกับจักรวาลนะคะ เขาอุตส่าห์ส่งมาให้ในตอนที่คุณไม่ได้ต้องการเรื่องความรักเนี่ย รับไปก่อนเถอะค่ะ รับไปแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยก็อยู่ที่คุณนะคะ ถ้าคุณพาตัวเองออกไปท่องเที่ยวนะคะ ไปเจอกับแสงอาทิตย์เนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่ดีมากในเดือน December เพราะจะช่วยเสริมดวงของคุณด้วยนะคะ ลองดูนะ อ่า ลองดูนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ การทำงานของคุณเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ อาจจะมีแบบแก้บ้างติดขัดบ้างนิดหน่อย เซ็งๆบ้างนิดหน่อย แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีกัน คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ และควีนขออวยพรให้ทุกคนโชคดีเลยนะคะ และคุณจะต้องโชคดีอย่างที่ควีนบอกนะ ควีนเป็นคนวาจาศักดิ์สิทธิ์นะ ใครมาดูดวงกับควีนเนี่ย ถ้ามาดูกันบ่อยๆนะ สมหวังในความรักจริงๆ ไม่ช้าก็เร็ว มีน้องคนนึงอยู่กับควีนมาปีครึ่ง อยู่กับน้อง อยู่กับควีนมาปีครึ่งจากไม่มีแฟน จนตอนนี้มีแฟนนะ ทุกวันนี้ก็ยังมาหาควีนอยู่นะ ก็น่ารักมากนะคะ ก็เรามาพูดคุยกันได้นะคะ อ่ะ นี่นะคะคือไพ่โลกสวยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ โอ้ไหนดูซิว่าความรักของชาวราศีกันจะเป็นยังไงค่ะ ในจังหวะที่ฉันไม่มองหาเรื่องความรัก ความรักนั้นสดใสนะคะหลั่นลา โอ้โห นะ บางคนในที่นี้คือรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอรักจากการไป Dream World การไป อะไรนะ park ที่เป็นแบบสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> ไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ ฉันจะไป Universal ที่สิงคโปร์ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ ถ้าเขาเปิดประเทศก็ไปเถอะคุณจะได้เจอนะ คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณปลดล็อกตัวเองแล้วคุณสนุกสนานนะ แล้วคุณจะได้แบบดึงตัวตนในวัยเด็กออกมา แล้วก็ได้เจอกับคนคนนี้นะคะ เออ ไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณหรือใกล้เคียงกับคุณ แต่เขาก็เป็นคนที่มี potential มากพอที่จะสามารถเป็นเอ่อ future partner ได้นั่น that's why the universe send him to you นะคะนะ โอ้เห็นไหม free yourself ไปเถอะไปเล่นสวนสนุกกันนะคะ It's time to take back control of your life นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations, and the last one is honeymoon ค่ะ Enjoy the best of holiday time together นะคะสามใบตรงนี้นะคะ ชัดเจน แจ่มแจ้ง เด่นชัดเลยนะคะ ว่าคุณจะต้องได้เจอกับคนที่ใช่ และคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคกับคุณ คุณเลยรู้สึกงอนจักรวาลว่าแบบ เฮ้ย ฉันอุตส่าห์ขออีกแบบหนึ่งทำไมส่งอีกแบบหนึ่งมาให้วะอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความรัก ฉันไม่สนใจคนลักษณะแบบนี้ แต่ทำไมคุณถึงได้เจอคนแบบนี้ล่ะ คุณอาจจะเลือกที่จะปล่อยผ่านเขาก็ได้ แต่คุณแน่ใจจริงๆเหรอว่าคุณจะปล่อยผ่านเขา ใช่ว่าจักรวาลจะใจดีส่งคนให้คุณในทุกครั้งนะคะ และนี่คือโอกาสค่ะ จงคว้าโอกาสนั้นไว้ลองดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าพอเราเปิดใจอะค่ะ ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ตรงสเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาอาจจะมีความน่ารักที่แฝงอยู่ก็ได้นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสดใสฉายใบและกระจายเมินนะคะ พาตัวเองออกไปท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวที่ริมทะเลริมแม่น้ำเห็นไหมควีนพูดอยู่ว่ามันมีแม่น้ำมาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นแม่น้ำเวนิสนะคะ แม่น้ำฮาน แม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลำคลองแถวบ้านก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือพาตัวเองออกไปเที่ยวริมแม่น้ำนะคะ สวนสนุกนะคะ ปลดล็อกตัวเองค่ะ แล้วคุณจะได้เจอกับความรัก สัมผัสกับความรักในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ พยายามพาตัวเองอะค่ะออกไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปลดล็อกตัวเองจากความคิดหรือ pattern ความเชื่อเดิมๆอะค่ะ ที่ฉุดรั้งความโสดของคุณไว้นะคะ ปลดล็อกยังไงได้บ้าง เริ่มจาก mindset ของคุณ ถ้าคุณทำไม่ได้เรามาโค้ชกัน แล้วคุณจะช่วยให้คุณปลดล็อก mindset เดิมๆได้นะคะนะ ลองดูค่ะ เอาละค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆนะคะสำหรับคนที่จะได้เจอกับความรักนะ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะคะให้เจอกับความรักที่ต้องการและสุดท้ายค่ะ ก่อนจากการอย่างแท้จริงนะคะ งดทานสิ่งนี้ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้คือชีสนะคะ งดทานก่อนนะคะ ชีสและเนยนะคะ ไม่ได้เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะคือไอศครีมนะคะ ไอศครีมแท่งและแฮมเบอร์เกอร์นะคะ สองอย่างนี้จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในเดือนนี้นะคะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในเดือน December นี้นะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ คือ Six of Pentacles นะคะ Queen of Cups แล้วก็ The Tower ค่ะ คุณรู้สึกเลยว่าคุณกำลัง in love มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ คุณคิดว่ามันไปด้วยกันได้ค่อนข้างดี และคุณมีความสุขและ enjoy ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้คุยกับเขา แล้วก็ รู้สึกชอบเขามากๆ และมันยิ่งเด่นชัดแจ่มแจ้งชัดเจนว่าแบบเอ้ยคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันนะคะ คุณชอบเขาจริงๆนั่นแหละ และควีนก็รู้สึกได้เลยว่า การที่คุณได้เจอกับเขาค่ะ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานำพามาให้เจออะไรประมาณเนี้ย feeling ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะทำให้ควีนรู้สึกว่าคุณและเขาอะค่ะมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คู่ประถมหรือบางคนอาจจะเป็น twin flame แต่ควีนเอ็นเอียงไปทางแบบด้านเนื้อคู่มากกว่านะคะ เพราะควีนรู้สึกถึงความเข้ากันได้ดีนะคะ compatibility ของคุณและเขาเนี่ยทั้งด้าน emotional sexual นะคะทั้งด้าน intellectual ด้วยอะไรประมาณนี้คือมันดูเข้ากันได้ดีค่ะ และคุณและเขาอะค่ะ บางคนเนี่ยยังสามารถสื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะ ติดต่อกันได้ทางโทรจิตสำหรับบางคน หรือคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะคะ หรือบางคนเป็นแม่หมอมาดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็เป็นได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ในแง่ความรู้สึกก็คือควีนรู้สึกว่าคุณให้เขา ให้ให้เพราะอยากจะให้ด้วยนะ แล้วก็มีความสุขกับการให้เขาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ระหว่างคุณและเขานะคะ และคุณก็ชื่นชอบเขานั่นแหละ ว่าง่ายๆนะ In love ค่ะ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ คือคุณ in love อยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานของเขาล่ะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ บางคนในที่นี้นะคะอาจจะเดทกับคนทางไกลคนที่เจอกันที่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณอะไรเงี้ยค่ะ และตอนนี้มีการติดต่อสื่อสารกันผ่าน เอ่อ message line อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ Eight of Wands นะคะ นี่คือใบแรกค่ะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ และ The Chariot ค่ะ บางคนที่คุณกำลังดีลอยู่นะคะ จะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ หรือเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความมั่นหน้ามั่นโหนก มีความมั่นใจในตัวเอง พูดง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ สนุกสนานนะคะ ชอบความเสี่ยง หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานแนวที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เช่นเป็นไกด์นะคะ เป็นล่าม หรือว่าจะเป็นนักบิน แอร์สจวตได้หมด นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณและเขาเนี่ยอาจจะคุยกันมาอาจจะใช้เวลาคุยมาสักพักหนึ่งนะ แล้วก็มีการนัดเจอกัน หรือมี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เช่นนัดกันนะคะ จะไปเที่ยวที่เกาะสมุยค่ะ หรือว่าบางคนอยากจะไปเจอกับแฟนที่ดูไบอะไรอย่างเงี้ย อืม ในแง่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ควีนบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าเราสองคนไปด้วยกันได้ และความสัมพันธ์มันไปเร็วมากกว่าที่เขาคิดนะคะ ถึงแม้อาจจะต้องมีการปรับตัวหรือปรับความเข้าใจหรือมีความต่างกันทางด้านวัฒนธรรมหรือภาษาบ้าง แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดูเป็นไปได้นะคะ เขาชอบที่จะคุยกับคุณแล้วก็อยาก explore you more อยากจะ get to know you อยากจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงคุณรู้สึกแบบไหน คุณคิดยังไงกับเขากันแน่เราจะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ไหม อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาชื่นชอบคุณค่ะ และบางคนนะคะ อาจจะเดทกับคนที่ชอบขี่ม้านะคะ หรือว่ารักสัตว์นะคะ รักหมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เป็นทาสหมานะคะ ไม่ใช่ทาสแมว น่าจะขี่ม้าหรือแบบชอบกิจกรรมที่เป็นแนวแบบขับรถขี่รถนะคะ นักแข่งรถเป็นไปได้นะคะ นักฟุตบอลอารมณ์อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ เขาชอบที่จะตอบข้อความของคุณเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าทำไมเขาตอบช้านะคะ บางทีที่เขาตอบช้าเนี่ยเขากำลังยุ่งบ้างอะไรบ้างเงี้ย เหมือนเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีชีวิตที่ busy busy อะไรเงี้ยนะคะนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา explore ต่อว่ามีอะไรอีกนะคะ ในแง่ของความคิดที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้หรอ บางคนอาจจะเดทกับคนอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะอายุมากกว่ามากๆ แล้วก็อาจจะเป็นครูอาจารย์นะคะ หรือไม่ก็เป็นแนวแบบเจอกันที่สถานศึกษามหาวิทยาลัยวัด หรือเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอ อย่างที่บอกค่ะ มันมีโอกาสที่จะเป็น twin flame ด้วย แต่เอาเป็นว่าคุณและเขาเนี่ยมีโชคชะตาที่ได้นำพามาเจอกันนะ และความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกชิลมาก คือไม่เร่งรัดรีบร้อนนะคะ อยากที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็อยากที่จะรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เขามีความสุขที่ได้คิดเรื่องของคุณ แล้วก็เขามีคำอธิษฐานที่นึกถึงคุณด้วยนะ เขาแบบ เขาเหมือนเขาขอให้คุณมีความสุข แล้วเขาก็อธิษฐานทำนองที่ว่าขอให้คุณเป็นคนที่ใช่ หรือแบบอยากจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากๆ เมื่ออยู่ใกล้คุณ เมื่อได้รู้จักคุณ เมื่อได้เจอคุณ เขารู้สึกชอบที่จะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ และทุกครั้งที่คุยกับคุณเนี่ยรู้สึก time flies fast เออ เวลาผ่านไปแบบเร็วมากๆนะ อืม เขารู้สึกแบบคนนี้แหละเป็นคนที่ฉันตามหาอยู่นะ เป็นคนที่ฉันรอคอยมาทั้งชีวิต ฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ นะ โอเค อ่ะ ทีนี้มีอะไรที่ควีนต้องบอกอีก สิ่งที่ควีนจะบอกนะคะ ควีนเหมือนอาจจะเคยพูดไปแล้วว่า เขาน่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนานะคะ อาจจะเจอกันริมทะเลหรือนัดกันไปทะเลไปเดินป่าไป hiking กันเป็นไปได้นะคะ หรืออยากจะขึ้นดอยไปชมหมอก ในเดือนธันวาคมแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์กับคนนี้ค่ะ เขาคิดเรื่องของ committed relationship อยู่ในหัวไหม มีความคิดบ้างแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ด้วยความที่เขาก็คิดว่ามันจะเร็วเกินไปไหม อืม ที่ที่จะมี committed relationship แต่ว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ใน his life นะ อยากจะรู้ว่าแบบ ว่ามันเป็นยังไงถ้าใช้ชีวิตร่วมกับคุณ ควีนจึงมองว่าเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ แล้วมองว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้และเราน่าจะเข้ากันได้ด้วยดีนะคะนะ ทีนี้เรามาดูสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้นะคะ บทสรุปแล้วว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ อ่า Ten of Cups ค่ะ และ the last one นะคะ ก็คือ Nine of Cups ค่ะ คุณจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ได้ไปขับรถด้วยกัน ได้นั่งรถด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆ แม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ในแง่ของ put the label คือการวาง status ลงไปว่าเป็นอะไรกัน แต่มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ้มออกกันทั้งคู่ enjoy กันทั้งคู่ สนุกกันทั้งคู่ แล้วก็น้ำหนักขึ้นกันทั้งคู่นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณและเขาอาจจะมีการชวนกันไปเดทร้านอาหารหรือไปกินอาหารร่วมกัน หรือถ้าคุณอยู่ห่างกันแล้วรอคอยการเจอกันเนี่ย คุณก็อาจจะแบบมีมีการนัดวิดีโอคอลแล้วแบบมาดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือเป็นแนวแบบคุณนี่แหละไปกินเยอะ เขาก็ไปกินเยอะอะต่างฝ่ายต่างน้ำหนักขึ้น แต่ถึงจะน้ำหนักขึ้นยังไงก็ยังแบบรักกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขา เขามีความสุขมากเวลาอยู่กับคุณและ you deserve it แล้วอะคือในเดือน December จะเป็นเดือนส่งท้ายปีที่แย่ที่สุดในในชีวิตที่เกิดมา สองพันยี่สิบ ปีที่เต็มไปด้วยโควิดนะคะ ทุกอย่างแย่ลงแต่ว่าในเดือนธันวาคมสำหรับคุณจะดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นการส่งท้ายปีแย่ๆของคุณด้วยความสุข เพื่อนำไปสู่ความสุขที่มากกว่านี้ในปีหน้านะ ก็เลยมองว่า ในเดือนธันวาคมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเดือนที่คุณจะแฮปปี้มาก มีความสุขมาก และความสัมพันธ์นะคะ จากที่มันไปช้าๆเนี่ย มันจะไปเร็วกว่าที่คิดนะ บางคนอาจจะเดทกับทหารตำรวจนายร้อยอะไรเงี้ย ผู้พันอารมณ์ประมาณนี้อยู่ด้วยนะ เออยอดรักผู้กอง ผู้กองอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ก็จะแบบว่าได้ไปเดทกัน เอาเป็นว่า คือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเร็ว แล้วมันก็จะเต็มไปด้วยความสุขและ you deserve it แล้วอ่ะ เออ นี่คือปี สองพันยี่สิบ ขออะไรดีๆบ้าง สักสิ้นปีแล้วคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะคะ คุณจะมีความสุขมาก เนื้อหอมด้วยตัวคุณน่ะ คุณเองก็เป็นคนที่กรุบกริบเหมือนกันนะ มีคนที่แอบชอบคุณอยู่ที่นอกจากเขานะคะนะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาเปิดไพ่นะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไหนดูซิว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอก Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะอามาแนวเดียวกับคนโสดเลยเนาะ คือการที่คุณได้ get to know him more ค่ะ คุณและเขาอะค่ะอาจจะได้รู้จักกันมากขึ้นและได้รู้จักกันในด้านต่างๆ ที่เป็นตัวตัดสินว่าคนนี้เนี่ย deserve คุณไหม หรือว่าคุณจะไปต่อกับคนนี้จริงๆหรือเปล่า คือมันมันมีอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นอยู่นะคะ และคุณจะได้รู้จักเขามากขึ้นในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นด้านที่คุณรับได้หรือรับไม่ได้ก็ตาม หรือเขาอาจจะรู้จักคุณในอีกด้าน ที่เขาอาจจะรับได้หรือรับไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าคุณจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นในปีนี้นะคะ และ this one ค่ะ heart to heart conversation honestly discuss your feeling with each other นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในความสัมพันธ์คือการเปิดอกคุยกันค่ะ มันแน่นอกต้องยกออกนะคะนะเออ เราจะมาแบบเก็บเอาไว้อยู่คนเดียวไม่ได้ <laughs> เราต้องแบบเปิดใจคุยกัน ชอบหรือไม่ชอบอะไร คุยกันอย่างมีเหตุมีผล แล้วเชื่อคุยความสัมพันธ์มันจะไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณเอาแต่เก็บไว้กักไว้เนี่ย วันก่อนควีนโค้ชโค้ชรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ โอ้ยเป็นคนที่เก็บตัวมีอะไรไม่ค่อยพูด พอหลังจากโค้ชจบปุ๊บ โอ้ยรู้สึกว่าปลดล็อกตัวเอง รู้แล้วว่าหลังจากนี้จะต้องทำยังไงต่อไป <laughs> จะต้องกล้าที่จะพูดและอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจในตัวเขานะคะ เออ หรือให้ partner เข้าใจในตัวเขา ตัวคุณเองก็เหมือนกันค่ะ ในความสัมพันธ์ถ้ามีบางอย่างที่มันอึดอัดขับข้องใจ มันโอเคมากที่จะคุยกันอย่างมีเหตุมีผล อย่าไปงอแงงี่เง่ากัน และพยายามเข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกันก็พอนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ถ้าคุณสงสัยว่าความสัมพันธ์นี้คู่ควรไหมนะคะ Worth waiting for ค่ะ Divine timing is at the horizon Divine timing is at work in your love life นะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะที่มันไปช้าเนี่ยมันมีเหตุผลคือจักรวาลต้องการให้คุณได้เรียนรู้และฝึกการยอมรับและเข้าใจความแตกต่าง the difference of people ความแตกต่างของเพื่อนมนุษย์ของคู่กรณีของคุณนะคะ ของ partner ของคุณหรือของใครก็ตาม มันเกิดขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้จักการเรียนรู้การยอมรับและการมีบทสนทนานะคะ ที่ honestly ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยค่ะ เมื่อนั้นน่ะ มันจะยิ่งเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่า ความสัมพันธ์แบบจริงจัง committed relationship กับเขา มันมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งนั้น เพียงแต่คุณอาจจะต้องผ่านบททดสอบของจักรวาล และถ้าคุณผ่านไปได้ คนนี้ ก็คือคนของคุณเนี่ยแหละค่ะ มัน worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการทุ่มทุนนะคะสำหรับคนคนนี้ ที่ไพ่เปิดมาณตอนนี้นะคะนะเอาละค่ะก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานค่ะ ไพ่อาหารก่อนนะคะที่คุณควรงดทานในเดือน December ก็คือ the extra fat one นะคะ อันนี้คือเนยและชีสงดทานก่อนนะคะ ในเดือนนี้ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานนะคะ คือไอศครีมแท่งแล้วก็เบเกอร์นะคะสองอย่างนี้จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในเดือนนี้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นงานส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.